สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่อง Mr. and Mrs. moo Style นะคะ พอดีอ่ะเพิ่งเดินทางกลับมาเมื่อวานนะคะ มาถึงนี่ก็ประมาณเครื่องบินลงก็ประมาณ6โมงเช้านะคะ ของสกอตแลนด์นะคะ แล้วทีนี้ก็ขึ้นรถบัสมาก็มาถึงห้องอยู่ราวๆประมาณ8โมงครึ่งนะคะเนาะก็เลยแบบโอ้พักผ่อนกันแล้วก็บ่ได้ไปทางใดกันนะคะ จน ไปนอนนะคะ นอนก็ตั้งแต่ไอ้ประมาณแบบพยายามที่จะแบบ นอนให้ช้าที่สุดนะคะกลัวว่าจะตื่นเช้าก็เลยพากันนอนตั้งแต่แบบ ประมาณไอ้2ทุ่มนะคะ แต่ว่าตื่นขึ้นมาประมาณตีหนึ่งกว่าจั่งซี้ แต่ว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือตีหนึ่งกว่าค่ะ คือหน้าตาสดใสมากเลยค่ะ เหมือนกับแบบว่าเราเคยไปอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ ตอนนี้คือเราตื่นแล้วจั่งซี้ค่ะเราตื่นแล้วเราก็ไปนาเรียบร้อยแล้วจั่งซี้ค่ะ มันก็เลยเคยชินเนาะ เคยชินกับเวลานั้น ทีนี้มาดูเด้อค่ะว่าแต่ละมื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อวานก็เมื่อยก็บ่ค่อยได้อิหยังบ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังอยู่ห้องกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ทำความสะอาดห้องกันนะคะ มื้อนี้ก็สิทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามื้อนี้ก็ซักผ้ากันแต่เช้าเนาะค่ะ เพราะว่าตื่นแต่เที่ยงตื่นตั้งแต่ ตีหนึ่งกว่าจั่งซี้ค่ะ ก็เลยพากันซักผ้า แฟนซักผ้าประมาณ7โมงนะคะ ตอนนี้ผ้า พร้อมที่จะตากแล้วค่ะ ไปตากผ้ากันค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งห้องตากผ้ากันเด้อค่ะ ทิชชู่มันแล้ว เดี๋ยวจะไปทิ้งค่ะ มาตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ ทุกคนก็ตื่นตระหนกกันเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็มีการ ซื้อของกักตุนไว้ก็จะมีการซื้อของกักตุนไว้ค่ะ แต่ทางนี้ก็ซื้อของมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วเนาะค่ะ อยู่ตั้งแต่เดินทางแล้วค่ะ อยู่ ทางนี้ก็ซื้อของมาคือกันพวกมาม่าปลากระป๋องเนี่ยค่ะก็ซื้อมาค่ะ ของสดก็มีแค่พริกค่ะ อย่างอื่นก็บ่เอามาเลยก็มี อย่างอื่นก็สิมีน้ำปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะ น้ำปลาร้าก็จะซื้อมาไว้นะคะ โอ้ โอ้ห้องนะ ต้องเก็บแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันจะมีแต่โฟมเนาะค่ะเนาะมันฝ้าไปนะคะช่วงหนึ่ง โอเค เดี๋ยวก็เก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ
Trading cards with 7 surprises in each box and 12 more surprise figures to collect and swap. New entertainment from Playmobil.
Time I go swimming. Place in the world. Okay, I have to say that is Tromsø in Norway because I saw the Norway with an eye, one eye up, one eye down, and I get to share that with you. What is your ultimate breakfast? I love loads of maple syrup and maybe chocolate sauce. Thanks, guys. Here's your egg box.
About vampires.
Oh.
Okay, if you were a vampire, Robin, What would your vampire name be?
Yeah. Oh, this is
Shit, that was sick. So make sure you check out Lana's egg
International superstar. No.
มันจะเป็นโฟมนะคะพอดีก่อนกลับบ้านนะคะซื้อของเล่นซื้อของเล่นฝุ่นค่ะ มาดูที่หลังค่ะ ค่ะถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปตากข้างนอกนะคะ คือข้างนอกค่ะมันเย็นมากเลยค่ะ นานๆทีมันก็มีแดดค่ะ บางทีเราก็บ่ได้อยู่เนาะค่ะ บางทีฝนมันก็ตกจั่งซี้ค่ะ ก็เลยตากอยู่ห้องดีกว่า ก็เลยเฮ็ดห้องนี้ค่ะ เป็นห้องตากผ้าไปเลย ซิงก็จะเปิดหน้าต่างให้ลมมันเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่า สิบ่ให้ห้องมันอับนะคะ ค่ะก็ตากเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าต่างก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวสิไปซักผ้าขนหนูต่อค่ะ ค่ะเดี๋ยวซักผ้าขนหนูต่อเลยค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ค่อยซัก เดี๋ยวสิมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกันเด้อค่ะ เดี๋ยวซักผ้าขนหนูก่อนนะคะเนาะ โอเค โอเคค่ะ อันนี้ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ก็ยี่ห้อคือจั่งบ้านเราเลยค่ะ คอมฟอร์ตค่ะ น้ำยาซักผ้าเด้อค่ะ จะเป็นน้ำๆเนาะ แต่ว่าของเขามีสองแบบเด้อค่ะ เท่าที่สินรู้ก็คือมีแบบผงคือบ้านเราแล้วก็แบบนี้ค่ะ แบบเป็นน้ำเนาะค่ะเนาะ เราก็หยิบมาอันนึงก็พอนะคะเนาะ อันเดียว อันเดียวค่ะ แล้วก็เข้าใส่ในเครื่องเลยค่ะ ค่ะ ช่องนี้คือช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเด้อค่ะ นี่ ก็ใส่ในฝาค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็สิก็แค่กดตรงนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือ ซักผ้าแล้วค่ะ
Not say anything to anyone about this, ever. Understood. Understood. I promise. I will never. You've been in the sun too long. Way too long. What is wrong with you? You heard Antonia. Tell no one. Aw, what's the point of being an off-worlder if you can't tell anyone? They're probably just trying to distract us from today's game against Team Squalus, hoping we'll lose.
I will not lose.
Right, because now I'm on your team, and I'm a star player!
ถ้าถามว่า อ้าว สินคือทำความสะอาดบ่อยจังเลย ถามว่าสินมันบ่ สินบ่มันเด้อค่ะเด้อ แต่ว่า ในกลไกคือเขาบ่ให้เราเว้าเรื่องขี้คร้านเนาะค่ะ เราแค่บอกว่าเราบ่มันก็พอ แต่ถ้ามันสกปรกแรงก็เฮ็ดคือเก่าค่ะ
His debut as a member of Team
Seize the traitor!
โอเค ค่ะ ก็กวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ่นอนกันเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลย เดี๋ยวก่อนนะคะปิดไฟก่อนค่ะ save ไฟ save electric นะคะโอเคค่ะ แดดออกเปรี้ยงๆก็ยังเปิดไฟอยู่กันน่าเกลียดเกินไปเด้อค่ะเนาะ โอ้ ทางนี้ค่ะตื่นตั้งแต่ นี่ค่ะตื่นแต่ตี 1กันเด้อค่ะเด้อกันเลยเปิดไฟไว้ ค่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะ อ๋อเนี่ย เดี๋ยว ห้องนอนนี่สินจะชอบเปิดผ้าม่านด้วยค่ะเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ห้องบ่อับนะคะ อันนี้ห้องมันเริ่มอับแล้วค่ะบ่ได้ คือว่าบ่ได้เปลี่ยนผ้าก่อนไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขอเปิดนะคะ ให้ลมมันเข้าค่ะ เพราะว่าให้ห้องบ่มีกลิ่นนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเก็บถุงพลาสติกทิ้งก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ